สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับพาพี่พาน้องมาบ้านขี้เหล็กนะครับตำบลขี้เหล็กอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับโชคโชคบุญมามีนาฟาร์มแล้วก็พอคงดินนะครับพอคงดินสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมได้ของดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าได้พอกันโดนกับกำลังเล่มหญ้าอยู่เป็นสายหูนะพอนะสายหูลูกตัวผู้กินหญ้าอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวเบิ่งแม่มันก่อนนะครับสายหูกับเล่มหญ้าดีขึ้นกัน
ว่ากินหญ้าเก่งครับ
ครับได้ข้าวว่าทองน้ำบ่พอนี่
อ้อ
ทอง
อ๋อมีใบทับพร้อม
ครับเอ๊ะพอผมขอเบิ่งใบทับมันน้ำเนี่ยตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณเกือบเพียงข้อผมนะครับอยู่ประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าเซนนะครับ ลูกตัวผู้อยู่ทางผุนเดี๋ยวผมที่พาพี่พาน้องไปเบิ่งห้องไว้หลายปันไดก็พอนี่
แสนเอ็ด
แสนเอ็ดนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทมาแล้วนะครับงัวคอกบานๆราคาแสนมาแล้วตัวแม่เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายแดดแดดทองพอนี้นะครับนะครับทอง เค เอฟ หกแปดนะครับ เค เอฟ หกแปดมีหลอดพร้อม
ใส่ใส่พร้อมกันสองหลอดเลย
อ๋อ
กันนก
<laughs> กันนอกสองหลอดครับผสมไปวันที่ยี่สิบกุมภานะครับคลอดยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับนะครับใบเดี๋ยวพอผมถ่ายเบิ่งลูกมันก่อนตัวลูกตัวผู้นะครับตัวผู้ใหญ่นี่แหละเดี๋ยวโคมนี่ก็เปิดนะครับเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งอีกตัวนี้ก่อนนี่ครับไปหาแม่แล้วพอเทศกับมาเบิ้งน้ำกันแล้วนะครับนะครับครับ
เออง่วงหูมากินยามันยัง
<laughs> นะครับมามาซื้อคอกคอกบ้านๆก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเห็นปล่อยกินหญ้าผมขอเพิ่นพอเพิ่นออกมาบ่ต้องอยู่ในคอกออกมากินหญ้ามายางให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งท่วงทามันเลยนะครับ
เจ็ดหมื่นกว่า
ลองเบิ่งราคาแสนเอ็ดทอง เค เอฟ หกแปดไว้นะครับ
เนี่ยท่านก็สร้างพื้นเนี่ย
<laughs> หนึ่งโคมนะครับ กลับมาเบิ้งอีกโคมหนึ่งนะครับโคมนี้ห้องไว้เจ็ดหมื่นห้าพันบาทลูกตัวเมียนะครับ เป็นงัวสายหูคือกันบ้านผมก็จะเอิ้น หูกระทบนะครับเป็นฮินดูบาซินสายเลือดค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าเซนลูกตัวเมีย ครับกำลังกินหญ้าเลย กะอยู่บ้านขี้เหล็กหมองเก้าเฮานะครับบ้านขี้เหล็กตำบลขี้เหล็กอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเฮากะมาทางเกษตรกะมาบ้านน้ำอ้อมนะครับบ้านน้ำอ้อมแล้วก็เข้ามาบ้านขี้เหล็ก แล้วก็ถ้ามาทางปทุมรัฐกะ บ้านโคกทมบ้านผมบ้านจันไต้แล้วก็บ้าน ขี้เหล็กเลยนะครับถนน ขอถ่ายซ่าๆชัดๆให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ปล่อยมันยางหลดวะ กินหญ้าปลูก <laughs> โคมหนึ่ง ห้องราคาห้องไว้นะครับต่อรองกันได้แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องคุยกันกับเจ้าของเบิ้งเวลาซื้อขายก็ตกลงราคา กันเบิ้งนะครับนายฮ้อยซีแปดเป็นสื่อกลางให้พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผมโคมนี่โคมเก่าที่นายฮ้อยซีแปดท้ายคอกนี่ไว้นะครับหกหมื่นเจ็ดพันบาท ลูก ตัวผูนะครับลูกลูกตัวผูเป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าเซนประมาณนี้นะครับ ลูกก็สิอยู่ประมาณเมตร สามสิบ ครับแม่นี่เพิ่นเพิ่นมาสิเข้ามาเบิ้งแล้วนะครับคุณนายฮ้อยซีแปดเลย ขอพ่อแม่ เพิ่นทายฝากพี่ฝากน้องห้าเพิ่นตกลงราคากันบ่ได้ผู้เบิ้งเพิ่นเบิ้งไม่เพิ่นก็ สิได้เห็นนะครับนะครับ พ่อแม่บ้านๆขนาดกลาง แล้วก็ ใส่พอพันเลือดลอยไว้นะครับเจ้าของเพิ่นมาซีไว้ตัวนี้ท้องไปก็พอนี่ บ่ทันท้องนะครับบ่ทันท้องพี่น้องก็เอาไปใส่ พอเลือดลอยอีกจักโตเบิ่งก่อน ครับกินหญ้าดีบ่ต้องห่วงนะครับ เอาไปกินห้ามกินหัวอาหารเสริมอีกแล้วก็เผลอๆขันเป็นหญ้าปลูกนะพอนะ
งามงาปลูก
ไปใส่หญ้าปลูกใส่หญ้าเนเปียมันก็สิโปรตีนหลายกว่านี้มันมันก็สิอ้วนกว่านี้นะครับอันนี้
อ้วนกว่านี้แล้วก็มีงาปลูก
ครับหญ้าหญ้าบ้านเฮากับเปอร์เซ็นต์ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ หญ้าปลูกก็สิ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอืมเป็นปล่อยธรรมชาติก็บ่อึดตายงัวจังซี่ลองเบิ่งนี่หลานมาอยากได้มันมาขอแยกแม่มันบ่แยกบ่พอ
บ่เลยครับ
บ่ทันแยกนะพอเนาะ <laughs> มันว่าแยกให้ซะว่าอยากอยากได้แม่มันเนาะครับเพราะว่าแม่จ่ายลูกดี
ลูกมันกินนมเยอะ
ลูกกินนมอยู่นะครับบางเทื่อก็บ่ทันสิผสมเพราะว่าลูกยังน้อยอยู่ให้อายุหลายกว่านี้ค่อยผสมได้มีสามโคมกับของเก่าข้างทางในกับบ่ทันได้ขายกะสีงัวกับสีกล่องในหอยสีแปดมันมันมันก็สิงามขึ้นนะครับงามขึ้นบอกพ่อแม่พี่น้องไว้กะให้อีหลีกะให้มาเบิ่งตัวจริงได้นะครับมาเบิ่งตัวจริงมาคุยกันนะครับสวยๆพี่น้องเขามาเบิ่งแล้ว หกหมื่นเจ็ดนะพอนะ
ครับหกหมื่นเจ็ด
ครับผมโคมเก่าครับผมคู่นี้กับว่าท่านได้ขายนะครับว่าท่านได้ขายว่าหกหมื่นสองคือเก่านะครับว่าท่านลดอยู่เป็น
ทับแล้วแม่ทับแล้ว
แม่ทับอีกแล้วทับพอไดพอ
ทับเล่
ทับเล่ไว้นะครับทับไว้กับข้าวเดียวได้ทับแล้วสี่สองซ้ำได้สามทับพันนะครับเพิ่งทับสดสดมันมาดไปขออภัยนะครับมุมมุมนี่ที่เฮ็ดให้งัวเตี้ยแน่น้อยหนึ่งมุมมุมกดลงนะครับบางคนเพิ่นสินอนทายมันก็สูงนี่พอดีงัวในขอกผมได้ยืนยืนสูงกว่างัวนะครับให้เบิ่งตัวลูกนะครับสายขุนเนี่ยทับแล้วเขามาวนละลองเบิ่งหาพี่น้องสนใจอีกโคมหนึ่งครับชุดเก้านะครับชุดเก้านี่ก็สามหมื่นแปดพันห้าพี่น้องว่าท่านเบิ่ง ก็เป็นงัวสายหูนะครับ สายหูลูกกระทบ ไผมักใหญ่ๆนี่แหละครับ เอาไปไป ก็ลองเบิ่งนะครับแล้วแต่พี่น้องตัดสินใจนายฮ้อยซีแปดพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงาม พี่น้องนายฮ้อยเพิ่นโทรหากะมาถ่ายทำซอยกันนะครับช่วงนี้ตลาดบ่ทันเปิด ถ่ายน้ำบาทไปเบิ่งก่อนนะครับจะฝากเล่นกันนะครับ สำหรับพี่น้องนายฮ้อยสิให้นายฮ้อยซีแปดไปถ่ายทำกะ โทรไปได้นะครับศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ ห้า สาม ห้า ห้าขอในเขตปทุมรัฐกับไก่เคียงก่อนนะครับ ผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องไว้นะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ เก้า แปด
สี่สอง
สี่ สอง
เก้าห้า
เก้า ห้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมติดใส่ไว้ข้างล่างนะครับขอขอบคุณหลายๆนะครับโชคบุญมามีนาฟาร์มที่ให้นายฮ้อยซีแปดมาถ่ายทำนะครับ พี่น้องมาจากทางไหน
คู่กับ
อ๋อพี่น้องบ้านกู้กาซิงกับเขามาเบิ่งแล้วนะครับ ครับมีอยู่ สามโคมโคมก็คือสามแม่ลูกนะครับสี่กับนายหันกับแม่สาวนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับที่ติดตามและรับชมนายฮ้อยซีแปดนะครับ
บ้านคู่คนไปน้ำเนี่ย
ครับผมทายอยู่หลักทายนะพ่อสวัสดีครับ กำลังมาชมงัวนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายฮ้อยซีแปดน้ำนะครับ ครับ สำหรับคอกนี้นะครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้อง งัวงามสวยๆนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าคอกหน้านะครับผิดถึกประการใดก็ต้องขออภัยนะครับขอบคุณหลายๆครับ